안녕하세요 โอเคครับ สวัสดีครับ ก็เรารู้จัก 공공장소 ไหมครับ 공공장소는 잘 아세요 เราลองมาดูนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ 공공장소 แล้วก็ 공공기관 นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าพวกเนี้ยมันคืออะไรนะครับ มาดูครับ เรารู้จักหน่วยงานเหล่านี้ไหมครับ เช่น 한국관광공사 นะครับ 한국도로공사 한국전력공사 นะครับหรือว่าบริษัท K-Water นะครับ เรารู้จักบริษัทเหล่านี้ดีไหมเอ่ยนะครับ 공공장소는 잘 아세요? 여러분은 공공장소는 잘 아세요? หลายคนถ้าดูจากภาพแล้วก็น่าจะรู้นะครับ 공공장소 ก็คือสถานที่สาธารณะนะครับ สถานที่สาธารณะนะครับ เรามาดูครับ 공공기관 업무는 잘 아세요 ก็คืออะไรครับ สถานที่สาธารณะของรัฐนะครับ หรือว่าหน่วยงานรัฐที่เป็นหน่วยงานสาธารณะนะครับ เช่น 우체국 นะครับ โซพังซอนะครับ โซพังซอคืออะไรครับ ใช่ครับ คือสถานีดับเพลิงครับ 보건소 อนามัยนะครับ 한국전력공사 นะครับ ก็คืออะไรครับไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้านะครับ ต่อไปครับ 병원 โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ 경찰서 นะครับ ก็คืออะไรครับ สถานีตำรวจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ของสถานที่ต่างๆนะครับ ในเกาหลีนะครับ เรามาดูครับว่าสถานที่เหล่านี้ครับ เขาใช้ทำหน้าที่อะไร เมื่อกี้เป็นที่ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เป็นที่ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว แต่เราลองมาดูสถานที่เหล่านี้นะครับ เช่น อันแรกครับ 출입관리사무소 นะครับ 출입관리사무소 นะครับ ก็คืออะไรครับ สถานที่ที่บ้านเราเรียกตรวจคนเข้าเมืองนะครับ แจ้งตรวจคนเข้าเมืองนะครับ อันแรกเลยนะครับที่เขาทำนะครับ ก็คือ 외국인 등록증을 신청하다 นะครับ ก็คืออะไรครับ สมัครหรือว่ายื่นเอกสารสมัครบัตรต่างด้าวนะครับ บัตรต่างชาตินะครับ อันที่สองครับ 외국 등록증을 재발급받다 ก็คืออะไรครับ ไปรับบัตรต่างด้าวนะครับ อันที่สามครับ 체류지 변경 신고를 하다 นะครับ ก็คืออะไรครับ แจ้งเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่นะครับ อันที่สี่ครับ 체류 기간 기간 แปลว่าช่วงเวลานะครับ 연장하다 แปลว่าขยายนะครับ ก็คืออะไรครับ ขยายช่วงเวลาการพักอาศัยในประเทศนะครับ อันสุดท้ายครับ 출입공사 นะฮะ 출입국 사실증명서를 발급받다 แต่ละนะครับ ก็คืออะไรครับทำเอกสารนะครับ รับเอกสารเกี่ยวกับการเข้าเมืองแล้วก็ยกเลิกเอกสารนะครับ อันต่อไปครับ อันต่อไปนะครับ คืออะไรครับ ทงชูมินเซ็นทอนะครับ หรือว่าคูชองนะครับ อันนี้นะครับก็ จะเป็น ตัวอะไรครับ มีใครพอจะรู้บ้างเอ่ย นะครับ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตัวศาลากลางนะครับ อันแรกเลยนะครับฮนอินชินโกนะครับ แล้วก็ชุลแซงชินโกนะครับ ฮาดะนะครับ ก็คืออะไรครับ แจ้งเกี่ยวกับการสมรสนะครับ พวกการสมรสการแต่งงานการหย่าร้างนะครับ อันที่สองนะครับ 가족관계증명서 주민등록증본 นะครับ ก็คืออะไรครับ จดหมาย เอกสารเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้านครอบครัวนะครับ แล้วก็เอกสาร เกี่ยวกับตัวพวกบัตรประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือสถานที่นี้นะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลในประเทศนะครับ อันต่อไปครับผม외국인 นะครับ 외국인 인력 지원센터 นะครับ อันนี้สำหรับ외국 사람 เลยนะครับ ก็คือสำหรับคนต่างชาติเลยนะครับ ก็เป็น ศูนย์ สำหรับชาวต่างชาตินะครับ มีใครพอจะรู้คำว่า 인력 บ้างครับ 인력 มีใครพอจะรู้ไหมเอ่ย 인력 นะครับ ก็คือแรงงานหรือว่าแรงคนนะครับ 지원 นะครับ 지원 ก็คืออะไรครับ การสนับสนุนนะครับ หรือว่าการสมัครใช่ไหมครับก็คือศูนย์รับสมัครแรงงานต่างชาตินะครับ อันนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็ จะเป็นอะไรครับ คูจิกนะครับคูจิก ซังดำนะครับซังดำแปลว่าสอบถามนะครับ รับการสอบถามเกี่ยวกับอะไรครับ การหางานนะครับ รับการสอบถามเกี่ยวกับหางานครับคูจิกก็คือการหางานส่วนซังดำก็คือการสอบถามนะครับ ต่อไป คอมพิวเตอร์เทควันโด 배우다 ก็คืออะไรครับ เรียนคอมพิวเตอร์หรือว่าเรียนเทควันโดเรียนอะไรที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม หรือว่าเพิ่มระดับความรู้นะครับศูนย์นี้ก็จะทำนะครับ ต่อไปครับ 보건소 นะครับ ก็คือสถานีอนามัยนะครับ สถานีอนามัยก็มีอะไรครับ อันแรกเลยนะครับ 건강검진을 하다 ก็คืออะไรครับ ตรวจสอบ ตรวจโรคตรวจสุขภาพทั่วไปนะครับ อันที่สองครับ 예방접종 นะครับ 예방 แปลว่าป้องกันใช่ไหมครับ 접종 นะครับ 접종 นะครับ ก็อาจจะ เหมือนกับเป็นพวกการปลูกฝีอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็คือรับการป้องกันเกี่ยวกับ โรคต่างๆ ก็คือฉีดวัคซีนอะไรพวกนี้นะครับต่อไปครับ อันสุดท้ายครับ 도로 도로 แปลว่าทาง 교통 ก็คือการจราจรใช่ไหมครับ 통단 นะครับ ก็คืออะไรครับเป็นเกี่ยวกับการจราจรหรือว่าบ้านเราอาจจะเรียกว่าอะไรนะ พวกเกี่ยวกับการเดินทางที่อันแรกเลยนะครับที่เขาทำนะครับก็คืออะไรครับ การจราจรการท่าอะไรพวกนี้นะครับอันแรกเลยนะครับก็คืออุนจอนมยอนฮยอรึนตาดานะครับอันแรกเลยนะครับก็คือไป สอบใบขับขี่นะครับอุนจอนมยอนฮยอจึงนะครับเราจะเห็นว่าทั้งหมดนะครับเป็นเกี่ยวข้องกับอุนจอนมยอนฮยอจึงนะครับหรือว่าใบขับขี่นะครับนี่นะครับก็เป็นสถานที่ ที่เป็นสถานที่ราชการแล้วก็เป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะนะครับเรามาดูครับถ้าเกิดว่า เอกสารบางอย่างเราหายครับสมมติว่าถ้าเอกสารบางอย่างเราหายไปเช่น นี่นะครับพุนชิล ซายูซอนะครับพุลชิลซายูซอ พุลชิลซายูซอคืออะไรครับพุนชิลนะครับ พุลชิล พุลชิลนะครับก็คืออะไรครับหายนะครับแต่ว่าหาย ที่หายไปนะครับ แล้วก็คำว่าซายูซอครับผม ซายูซอนะครับซอเป็นเอกสารแน่นอนครับซายูก็คือส่วนบุคคลนะครับก็หมายถึงที่แจ้งเอกสารแจ้งเอกสารส่วนตัวหรือว่าเอกสารของเราที่หายไปนะครับมาดูครับอันแรกประกอบด้วยอะไรนะครับ 이름ใช่ไหมครับ เราเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมอย่างที่สองก็ต้องมีครับ 외국인 등록번호นะครับอันที่สามครับ여권번호นะครับ อันที่สี่ครับ한국 내 주소นะครับ내แปลว่าภายในใช่ไหมครับชูโซคือสถานที่นะครับก็คือที่อยู่ภายในประเทศนะครับอันสุดท้ายครับพุลชินซายูนะครับก็คือแจ้งหายนะครับเอกสารการแจ้งหายนะครับเรามาดูนะครับว่าเขาแจ้งว่าอะไรนะครับชอนึน 2012년 월 1 외국인 등록증은 발급받았습니다 ฉันได้รับนะครับ เอกสารหนังสือต่าง บัตรต่างด้าวนะครับเมื่อปี 2012 นะครับ 그런데 2013년 월 1에 นะครับ 지하철 5호선 종로 3가역에서 지갑과 함께 외국 등록증을 잃어버렸습니다 แล้วหลังจากนั้นนะครับในปี 2013 นะครับ ที่ สถานีซัมกายอกนะครับสถานีซัมกาชงโนซัมกานะครับสถานีชงโนซัมกายอกนะครับ สาย 5 นะครับโอโกซอนนะครับสาย 5 นะครับ ได้ทำกระเป๋ากับ เอกสารนะครับก็คือได้ทำกระเป๋ากับบัตรกระเป๋าเงินนะครับกับบัตร ต่างด้าวของเขาหายไปนะครับ 아마도 실수로 지갑을 떨어뜨린 것 같습니다 นะครับ อาจจะเพราะว่าเราทำกระเป๋าตกหายไปนะครับ 찾으려고 지하철 분실물센터도 가봤지만 นะครับ เพื่อจะไปหานะครับ ก็เลยไปที่ศูนย์แจ้งของหายที่สถานีรถไฟนะครับที่ศูนย์แจ้งของหายนะครับ อันนี้ตัวศูนย์แจ้งของหายจะมีอยู่ที่ทุกสถานีอยู่แล้วนะครับ ในตัวที่เกาหลีนะครับ ในรถไฟใต้ดินนะครับ ก็เขาไปแจ้ง ไปหาที่ศูนย์แจ้งของหายที่สถานีนะครับ 찾지 못했습니다 นะครับ แต่ว่าหาไม่เจอครับผม 그래서 외국인 등록증은 재발급을 받으려고 합니다 ดังนั้นนะครับก็เลยจะมาแจ้งเพื่อทำเอกสาร บัตรต่างด้าวใหม่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น เวลาเรา ทำเอกสารหายใช่ไหม เราก็จะต้องแจ้งครับ มีเขียนนู่นนี่นั่นลงไปนะครับ ว่าเอ้ย เราได้รับตัวนี้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็หายที่ไหนนะครับ ต้องแจ้งเขานะครับ เพื่อจะมาทำบัตรใหม่ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบัตรหายเมื่อไหร่นะครับหายที่ไหนนะครับ เราต้องมันหาไม่เจอแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว ง่าย ๆนะครับเรามาดูครับผมว่าวันนี้ครูจะให้พวกเราทำอะไรนะครับ พวกวันนี้นะครับครูอยากให้พวกเราลองแจ้งเอกสารหายครับ อาจจะไม่ต้องใช้ ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น 이름 นะครับ ก็เป็นชื่อของเราปกตินะครับ ส่วน 외국등록증 번호 นะครับ ก็อาจจะใส่เป็น 학생 번호 ก็ได้ครับ 학생증 번호 รหัสนักเรียนแทนนะครับ สมมุติว่าบัตรนักเรียนเราหายใช่ไหม 여권 ก็ไม่ต้องนะครับ <laughs> 여권 เพราะเรายังไม่มีนะ 여권 ก็ไม่ต้องนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ลงไปนะครับ เฉพาะ 주소 ก็พอนะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ ที่มันหายไปนะครับ เราต้องบอกรายละเอียดนะครับ ว่ามันหายที่ไหนอะไรยังไง เพื่อที่เราจะได้มาแจ้งเขาได้นะครับ ว่าเราต้องการมาทำใหม่นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างการดูเกี่ยวกับ 공공기관 นะครับ หรือว่า 공공장소 นะครับ 공공 นะครับแปลว่าสาธารณะหรือว่าใช้ร่วมกันนะครับ 공공장소 สถานที่สาธารณะนะครับ เราก็ลองคิดดูนะครับว่าสถานที่สาธารณะต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ